จ้า หวัดดีจ้า พี่เอ๋มาอีกแล้วจ้า คลิปนี้สิมาพาเฮ็ดเปลวหมู รวนเปลวหมูเด้อจ้าเด้อ อ่า ป๋าบอกว่าอยากกินหลาย รวนแห้งๆว่าซั่นว่า เอาอยากกินก็สิเฮ็ดให้กินตั่วว่าซั่น เอาก็เลยก็เลยมารวนให้เพิ่นซะ เอาน้ำลงไปนำหน่อยหนึ่ง อ้อย นึกขึ้นได้ว่าในตู้เย็นมีสามชั้นก็เลยไปเอามาแล่แล้วก็ทุบกระเทียมใส่หมักแป้งไว้เพื่อจะเอาทอดต่อกันเลยนะ แล้วก็ เอ๊ มันมีบรอกโคลีอยู่นี่หว่าไปเอาบรอกโคลีมา เอาบรอกโคลีมาหั่น หั่นไว้เพื่อที่จะมาผัดใส่น้ำมันหอยใส่ อ่า กระเทียมเจียวหอมๆอิหยังซี้นะ อ่า ก็หั่นบรอกโคลีไปหั่นบรอกโคลีไปก็เปลี่ยนมือมาเจียวมันหมูแหน่มันสิ ไอ้ ไอ้มันสิไหม้เนาะ อ่า สับกระเทียมไว้ เอาเจียวมันหมูไป พอแห้งๆพอรวนๆแล้วก็เหงื่อแตกตุ๊บๆๆไปนำใน ในครัวนั่นก็ร้อนร้อนอ้าวอบอ้าวอีหลีพี่น้องเอ้ย ไอ้พี่เอ๋อยากไปซื้ออูฐมาเลี้ยงเด้ <laughs> อยากไปซื้ออูฐมาเลี้ยงพะนะเอาอีหลีนี่แหล้ว เอาเอาสามชั้นลงไปทอดทีนี้ทอดต่อไปพอเหลืองๆหอมๆกรอบๆแล้วก็ตักขึ้นพักทีนี้ ตักขึ้นตักขึ้นพัก ให้มันสะเด็ดน้ำมัน ไอ้เฮ็ดไปก็เหงื่อแตกเหงื่อย้อยไปปกๆๆๆดอก อื้อ ไอ้ มาขูดบักกอทีนี้สับบักกอก็บ่เป็นกับเขาดอกมักกินส้มตำแต่สับบ่เป็น ขูดบักกอไปป๋าบอกว่าอยากกินตำไทยกับเปลวหมูว่าซั่น อ่า อยากกินก็สิจัดให้ตั่วว่าแต่เอ่ยปากก็เลยว่าจั่งซี้นะ <laughs> คนใจดีเว้ย พี่เอ๋เป็นคนใจดีเนาะ อ่า ไอ้ เอาบรอกโคลีมาลวก ลวกน้ำร้อนเด้อใส่เกลือหน่อยหนึ่งบรอกโคลีสิมีสีสันสวยงาม พอลวกแล้วก็มาเจียวไอ้กระเทียมทีนี้เจียวให้หอมแปดบ้านแปดเมืองไป เจียวให้หอมแล้วก็ตั้งกระทะให้เดือดๆร้อนๆเอาบรอกโคลีลงไปผัดทีนี้ใส่ชูรสรสดีใส่นั่นใส่นี่ลงไปกะว่ารสชาติเรานั่นล่ะแล้วก็ผัดแล้วก็ คั่วคั่วลงไปเคาะกระทะโป้งเป้งโป้งเป้งไปด้วยความร้อนนั่นล่ะค่ะเคาะไปเลยแรงๆให้เพิ่นตกใจเพิ่นสิได้ว่าเราร้อนบ่เด้ยว่าร้อนอีหลีนี่แหล้วบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ เอาผัดไปผัดแล้วแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็กระเทียมเจียวหอมๆโรยทีนี้โรยก็เป็นสีสันน่าแซ่บน่ากินเด้อล่ะทีนี้เนาะอ่าไปตำไทยให้เพิ่นทีนี้พริกสองเม็ดเด้อเพิ่นกินเผ็ดบ่เป็น คนอิหยังบุโตบักใหญ่บักโตกินเผ็ดก็บ่ได้ ไอ้ อ่าก็สูตรพี่เอ๋เด้อตำไทยนี่ตำไทยใส่ถั่วตัดเราบ่ต้องไปเอาถั่วลิสงบ่ต้องเอาใส่น้ำตาลเลยถั่วถั่วตัดสองอันนี้ตำไทยออกมาได้สามรสเลยล่ะเค็มเปรี้ยวหวาน ไอ้บ่หวงสูตรเด้อไผอยากเอาไปตำก็เอาไปได้เลยเด้อจ้า <laughs> บ่หวงสูตรบ่คิดค่าสูตร ไอ้ได้แล้วได้แล้วตำไทยของเพิ่น อ่าก็ตักขึ้นใส่จานทีนี้ก็เอาโคกต่อนี่ล่ะตำซั่วเราทีนี้พี่เอ๋ก็สิจัดตำซั่วเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนัวๆรสชาติอีสานบ้านเรา มักหลายมักส้มตำเด้อพี่เอ๋มักหลายสามสิบมื้อนี่ คือสิบ่ได้กินอยู่มื้อหนึ่ง ต้องถามว่ามื้อละจักคาบจักเวลา เพราะว่าพี่เอ๋มักหลายส้มตำมักเป็นชีวิตจิตใจมักอีหลีมักคัก อ่า แล้วก็รสชาตินี่ก็คือต้องเผ็ดต้องนัวต้องเค็ม มักกินรสจัด เอาก็ยั่วยั่วซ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 ั่วเข้าไป อ่า ได้รสชาติแล้วบ่ต้องชิมเด้อฝีมือนี่เป๊ะคือหยังพู้นแหล้วเพิ่น <laughs> ซั้นได้ญ้องเจ้าของแหน่ อ้าวแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ใส่จานใส่จานไปไปกินกันทีนี้ไปเตรียมเสิร์ฟนี่ล่ะกับข้าวสองคนตายาย คักคักคือหยังตั่วสองคนตายายเบิ่งเอาล่ะทีนี้ทำการแสดงแล้วมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อทีนี้ไทพี่น้องทั้งหลายเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งคำนมจีนเบิ่งคำนมจีนพี่เอ๋โอ้ยแซ่บคักผักนี่ก็ยู้ยู้เข้าไปยู้เข้าปากไปยู้แล้วก็ยำเอายำเอาไอ้ไอ้ผู้ผู้ผู้โตน้อยน้อยจ่อยๆนี่เพิ่นก็บ่ธรรมดาเดะนี่ได้กินกับข้าวฝีมือเมียนี่มักหลายมักคักมักแน่นั่งเฮ็ดโตโปอยู่ผู้น้อยน้อยจ่อยๆ <laughs> นั่งเฮ็ดโตโปอยู่พะนะเอ้ยนี่นี่ไอ้เพิ่นละว่าผมเดี๋ยวผมจะห่อให้ดูเมียว่าซั่นว่าเอาเอากินกินคำน้อยๆแหน่บอกเพิ่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่เว้าบ่ทันขาดคำสำลักค่ะสำลักโอ้ยสำลักโดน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 แซงแท้ๆเลยให้เราเฮ็ดกับข้าวอยู่ในไอ้ครัวเนาะมันร้อนคักร้อนแน่เนาะโอ้ยบ่ได้แซงดอกเด้อเว้าเล่นซื่อๆใจดีคือหยังสิไปแซงเพิ่นได้จั่งใดผู้น้อยๆจ่อยๆน่าลิโตนคือหยังบ่แซงดอกจ้า <laughs> ก็ว่าไปเว้าไปพอได้หัวเนาะโอ้ยเว้าหยอกเว้าเล่นไปซั้นล่ะกินไปคุยไปสองคนตายายสัพเพเหระไปจักสิคุยอิหยังไอ้แซ่บแซ่บแซ่บบ่เที่ยวแต่ถามเพิ่นอยู่นั่นล่ะอร่อยเมียอร่อยว่าซั้นว่าเอาแซ่บก็กินหลายหลายเอาผักผักนั่นน่ะกินแหน่ผักนั่นน่ะว่าซั้นได้ได้ได้เมียว่าซั้นปกติเพิ่นบ่ค่อยกินผักกินหญ้าเดะ อ่าช่วงมาช่วงหลังหลังเอาใส่มือให้เพิ่นดู๋ดู๋เพิ่นก็สิกินนำคนบ่ค่อยมักผัก คนมักแต่ของทอดทอด
คนที่มัก
อ่า ลูกชิ้นทอด ไข่พะโล้ แกงพะแนง แกงเขียวหวานจั่งซั้นนะ คนผู้นี้เพิ่นมักหลาย แต่ว่ามาช่วงหลังนี่ อ่า พาเพิ่นกินผักกินนั่นกินนี่แหน่เพิ่นก็สิกิน กินได้เบิดนั่นล่ะ แต่หั้นบ่กินแต่พวกป่นพวกส้มตำพวก อั่น ปูปลาร้าพวกอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นเป็นคนภาคกลางเนาะเพิ่นบ่คือเรากินกินของก็คนกินคนละแบบคนละอย่างดอก <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง อ่า ปรับเปลี่ยนกันได้ ไอ้กินไปก็คุยกันไป คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป กินไปก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเมียว่าซั้น เอาบ่ไหวก็กิน บ่ไหวจั่งใดกับข้าวก็ยังเหลือเต็มอยู่เมียอุตส่าห์เฮ็ดเหงื่อก็แตกพลั่กๆๆอยู่ก็เลยบอกว่าจั่งซี้นะ ไอ้มื้ออื่นนั่นเลิกงานไอ้ซื้ออูฐมาให้เมียแหน่เด้อจักสองสามตัวเมียสิเอามาเลี้ยงในครัวก็เลยบอกว่าจั่งซี้พูดไปเรื่อยเปื่อยว่าซั้นเพิ่นว่าเมียเพิ่นแหมเอาเอาเอากินไปก็เริ่มอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสิไปแล้วล่ะอิ่มแล้วบ๊าย